ำลังพุ่งพุ่งทะยานสู่ห้าหมื่น ทองกำลังพุ่งทะยานสู่ห้าหมื่นตอนนี้อยู่สี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่น สี่หมื่นเจ็ดกำลังดันขึ้นสี่หมื่นแปด ส่วนทองคำแท่งกำลังอยู่สี่หมื่นหก ก็พูดยากอะสถานการณ์เศรษฐกิจมันไม่ดี ต้องรอสงครามใหญ่มาก่อน นะถ้าสงครามใหญ่มาเมื่อไหร่อะข้าวขายดี มีเมตตามหานิยมรอเขายึดกาซากันก่อนเร็ว เข้าใจป่ะ ตันละหมื่นเหลือห้าพัน ต้องรอให้เขายึดกาซากันก่อน เข้าใจป่ะ ตอนนี้ทรัมป์สั่งทหารไปยึดกาซาแล้ว เข้าใจป่ะ ฮะ พอทหารไปยึดกาซาแล้วเจ้าเจ้าจะเข้าใจเอง <coughs> พอแขกลุกฮือคราวนี้แกเอ้ย นะกายมันจริงๆเขาต้องการทำทำไอ้กาซานั่นแหละให้เป็นภูมิภาคกลางของทหารอเมริกันนะ นะ อเมริกันถึงจะได้ยิ่งใหญ่ระดับโลกเพราะอเมริกันเขาวางแผนว่าอย่างไอร์แลนด์เหนือเนี่ยจริงๆมันเป็นโครงการลับสามสิบกว่าปีแล้วนะที่ตั้งไว้เพื่อต้านอะไรไหมต้านรัสเซีย เข้าใจป่ะ ง่วงแก่แก่แล้วจะไปแก่ทำไมเราเจ้า แก่มันแก่กันทุกคนนั่นแหละ เจ้าก็ต้องไปสวดมนต์เด้ไปเก็บตัวอยู่ในห้องกรรมฐานชั้นสูงในถ้ำ นะนะชาลีติ ฮะ เก็บตัวในถ้ำไง ถ้าในถ้ำไม่ได้ก็ขุดดินอยู่ <laughs> กินแมงอีนูนเป็นอาหารแล้ว อ่ะ พวกพญานาคโอ้ยพญานาคก็ชอบจำศีลนะไม่มายุ่งวุ่นวายกับคนหรอกคนเนี่ยไปยุ่งกับเขา ไปเอาเขามาปั้น ดูองค์ภูริทัตสิ ภูริทัตน่ะ เป็นพญานาคอ่ะบุตรแห่งเจ้านาคา นะ องค์ภูริทัตสวัสดีเจ้าทั้งหลาย เข้ามากันได้แล้วเร็วเข้า เดี๋ยวทองขึ้นเข้าใจเปล่า เดี๋ยวพูดไปจริงๆนะ ทองมีแต่ขึ้นเอาขึ้นเอามันมันบ่งบอกว่าสถานการณ์โลกมันเหมือนกับว่าเงินดอลลาร์หรือเงินเงินเงินปอนด์มัน ไม่รู้นะมันถ้ามันเชื่อถือได้ทองก็ไม่ขึ้นขนาดนี้หรอก คนเขาไม่เชื่อถือสกุลเงินกันแล้วอ่ะ เขาเชื่อถือทองมากกว่าสกุลเงินถ้าถ้าเชื่อเชื่อถือสกุลเงินเมื่อไหร่ทองจะลงแต่นี่ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว เขาเชื่อถือไอ้นี่มากกว่าทองมากกว่าสกุลเงินเพราะว่าทองนี่มันจับต้องได้แล้วถือไว้ได้ไงแต่สกุลเงินมันไม่แน่นอนไงมันขึ้นมันลงไง แล้วดูดิน้ำมันอ่ะเขาไม่ให้ไปขายที่พม่าเนี่ยเจ้า เจ้าขนไปขายไหม